แบรนด์จะเชื่อมต่อกับผู้คนได้อย่างไร แบรนด์จะเชื่อมต่อกับผู้คนได้ด้วยการเข้าใจความต้องการและค่านิยมของกลุ่มเป้าหมาย สื่อสารด้วยความจริงใจ และสร้างประสบการณ์ที่สอดคล้องกับอารมณ์และความรู้สึกของลูกค้า ใช้เรื่องราวที่น่าจดจำและสร้างความรู้สึกเชื่อมโยงในทุกจุดสัมผัส เมื่อแบรนด์แสดงออกถึงความเข้าใจและใส่ใจ ลูกค้าจะรู้สึกผูกพันและภักดีต่อแบรนด์ในระยะยาว ดังนั้นการสร้างแบรนด์จึงเป็นทางรอด มาเรียนรู้การสร้างแบรนด์อย่างแท้จริง ก่อนจะสายเกินไป เพราะการสร้างแบรนด์ผิดจุดธุรกิจเราอาจจะพังได้ สนใจ Inbox มาได้เลยนะคะ สร้างแบรนด์คือทางรอด นี่คือ E-book เจ็ด เคล็ดลับการสร้างแบรนด์ให้ประสบความสำเร็จ ทำได้ด้วยตัวเอง ไม่แพง ไม่เข้าใจถามได้ ทำตามขั้นตอนในหนังสือ เราจะได้แบรนด์ที่เป็นของตัวเองที่พร้อมจะแข่งขันอย่างยั่งยืน พิเศษ คอร์สการสร้างแบรนด์อย่างจริงจัง Branding หนึ่งศูนย์หนึ่ง plus สูตรสำเร็จในการสร้างแบรนด์และทำ brand book สนใจ Inbox ได้เลยนะคะ